สวัสดีครับ ก็ผมชื่อว่านายวัชรพงศ์ยุขวัญนะครับ ซึ่งผมก็เป็นโรคจอประสาทตาเสื่อมหรือโรค RP นะครับ ซึ่งจะมีอาการคือมองไม่เห็นตอนกลางคืนครับ ก็รู้ได้ไงทราบได้ไงว่าเป็นโรคนี้นะครับ ก็คือช่วงปี ห้าสี่ ที่เกิดน้ำท่วม คือปกติในชีวิตผมไม่ค่อยออกกลางคืนอยู่แล้วก็เลยไม่ทราบว่าเป็นโรคนี้ เพราะว่าก็ไม่เคยสังเกตตอนกลางคืน ก็ที่ทราบเพราะว่าตอนนั้นก็ต้องลงลงเรือ ลงเรือเพื่อที่จะเข้าบ้านตอนกลางคืนตอนน้ำท่วม แล้วคือคนอื่นน่ะเขาเห็นหมดว่าเออทางเป็นยังไงบันไดลงยังไงลงลงเรือยังไง แต่ว่าตอนนั้นผมไม่เห็นมันมืดสนิทมันมองไม่เห็นเลย ก็ก็เลยตอนนั้นก็เริ่มผิดสังเกตละก็ตอนนั้นก็เลยเริ่มคุณแม่คุณแม่พาไปหาที่รัตนินซึ่งก็เป็นโรงโรงพยาบาลชั้นนำของประเทศนะครับ แต่ว่าพอไปถึงไปตรวจอะไรหมอวินิจฉัยออกมาว่าเป็นโรคจอประสาทตาเสื่อม แต่ว่าที่รัตนินก็ไม่รับก็เลยส่งตัวไปที่โรงพยาบาลรามาธิบดี พอไปหาที่รามาธิบดีปุ๊บ <coughs> หมอก็บอกว่าโรคนี้รักษาไม่ได้ครับ ก็ตอนนั้นก็คือรักษาก็รักษาไม่ได้ แต่ว่าก็นัดไปทุกหกเดือนก็ทำตามอาการไปตรวจก็คือตรวจตาทั่วไปนะครับว่าเป็นยังไง ก็รักษาไปแบบตอนนั้นคือไม่มีความหวังว่าจะหายอะไรเงี้ยครับ ก็แต่ว่าพอมีอยู่วันหนึ่งก็ลอง search คุณแม่นะครับลอง search อินเทอร์เน็ตไปเรื่อยๆก็เจอชื่อคุณหมอสมเกียรติอยู่โรงพยาบาลเอกชัย ซึ่งก็มีบทความว่าท่านสามารถรักษาโรคนี้ได้ครับ ก็เลยลองมาที่โรงพยาบาลเอกชัยดู ซึ่งพอมาได้ได้มาที่โรงพยาบาลเอกชัยนะครับ ซึ่งคุณหมอสมเกียรติเนี่ยก็ให้ลองไปนวดตาวิธีการนวดตาก็กดลงไปไงครับ ชั่วโมงละสองชั่วโมงละครั้งหรือสองชั่วโมงครั้งก็ได้ถ้าเกิดไม่มีเวลา ก็ทีแรกทำก็ท้ออยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันก็ถ้ากดแรกๆมันก็รู้สึกปวดปวดตาเหมือนกันปวดเหมือนกับเพิ่มความดันในลูกตาอะไรเงี้ยครับ มันก็ปวด แต่พอทำไปเรื่อยๆก็เริ่มชิน คือตอนแรกนะครับทำทำในระยะแรกอะเดือนแรกก็จะไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่ก็คือยังไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่จริงๆจากจากจริงๆเลย แต่พอทำมาเรื่อยๆครับ พอเริ่มสองเดือน พอทำมาสองเริ่มสองเดือนคือขึ้นเดือนที่สองเนี่ยจะเริ่มเห็นผลแล้วครับ คือจากปกติเนี่ยผมเวลาอยู่กลางแจ้งแสงแดดจัดๆเนี่ยพอเข้าที่ร่มแล้วสายตาจะปรับสภาพไม่ได้ คือแบบจะเห็นคืออย่างง่ายๆแบบสมมุติว่าจะขึ้นรถตู้รถตู้โดยสารไปไหนเนี่ยครับ ถ้าเกิดเดินที่แจ้งแล้วขึ้นรถตู้มาปุ๊บก็จะแบบจะไม่เห็นเลยว่าเออที่นั่งตรงไหนว่างไหมแบบจะเดินเข้าไปนั่งไม่ถูกเลยอะไรอย่างนี้ แต่พอหลังจากขึ้นเดือนที่สองเนี่ยผมก็เริ่มสังเกตตัวเองว่าเออพอเดินขึ้นรถตู้ไปปุ๊บเฮ้ยมันมันเห็นอะเห็นเห็นว่าเออมีพื้นที่ว่างตรงไหนว่างใครนั่งตรงไหนคือเห็นชัดขึ้น แล้วก็ได้มีโอกาสไปเข้าโรงภาพยนตร์จะไปดูหนังก็ อ่าสังเกตคือตอนนั้นก็ไม่ได้สังเกตตัวเองว่าเอ้ยคือเมื่อก่อนเนี้ยผมเดินเข้าไม่ได้คือจะไปก็ต้องไปกับเพื่อนแล้วค่อยเพื่อนพาเข้าไปนั่งอะไรเงี้ยครับแต่พอรอบหลังเนี่ยพอเข้าไปหนังก็แบบเดินได้ปกติไม่ต้องอะไรเลยเห็นเลขที่นั่งโรงหนังเห็นเก้าอี้ว่าเบอร์อะไรแถวอะไรเห็นหมดขึ้นลงบันไดในโรงหนังได้สบายตอนแรกผมก็ไม่สังเกตตัวเองเหมือนกันพอออกมาแล้วทีหลังเพิ่งจะนึกขึ้นได้ว่าเฮ้ยเราเข้าไปได้นี่ <laughs> ก็เออก็ก็ลองเอ้ยมันดีขึ้นจริงๆดีขึ้นจริงๆแล้วหลัง แล้วก็ลองคือคราวนี้ก็เลยลองออกแบบกลางคืนก็เดินออกไปข้างนอกในที่สลัวสลัวก็ เดินได้คือเห็นเห็นพื้นที่ว่าปกคือคือจากเดิมเนี่ยครับจากเดิม อ่าพื้นที่สูงต่ำแบบสมมติว่าเป็นแบบพื้นที่ต่างระดับเนี่ยผมจะแยกไม่ออกว่า มันจะมันจะลงตรงไหนขึ้นอะไรตรงไหนแต่ว่าคือตอนนี้ผมก็สามารถแยกออกแล้วว่ามัน มันจะคือมันมันพื้นที่เป็นยังไงตอนกลางคืนในที่แสงสลัว อะไรเงี้ยครับ ซึ่งก็คือ ตอนนี้ดีดีขึ้นแล้วจริงๆผมสังเกตตัวเองได้คือไม่ได้อุปทานไปเอง ครับ
อืม นี่คุณแม่ก็ยิ้มออก